พี่จอยคะโรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่พบได้มากในผู้สูงอายุนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาที่ใช้ก็อาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงในอนาคตค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะ นักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพรเพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไตเลือดเป็นพิษเป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้นะคะแต่ว่ามีข่าวดีมาบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้มีการวิจัยนะคะ สารสกัดจากพืชสมุนไพรไทยนั้นมาทำเป็นยารักษาโรคเบาหวานโดยไม่มีผลข้างเคียงนั่นแหละค่ะซึ่งเป็นผลงานของดรคนเก่งคนนี้ดรจริยาค่ะ อาจารย์จริยาร่มสายหยุดอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้คิดค้นผลงานวิจัยสร้างสรรค์สารสกัดจากพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทยเพื่อช่วยรักษาโรคเบาหวานรักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมลดปริมาณการใช้ยาให้กับผู้ป่วย
เห็นผลนะคะภายในประมาณสักแปดสัปดาห์ก็คือว่าจะช่วยในการ ลดระดับน้ำตาลในเลือดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรักษาสมดุลในเลือดคือของเราจะจะไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียวจนเกิดอาการข้างเคียง
ผลงานของอาจารย์จริยาได้สร้างชื่อเสียงสามารถคว้าเหรียญทองด้านนวัตกรรมจากเวทีนานาชาตินอกจากความมุ่งมั่นในการวิจัยและค้นคว้ามานานหลายปีส่วนหนึ่งที่สำคัญคือความร่วมมือและแรงสนับสนุนที่ดี